มาเว้ยโดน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  โดนติดคอ โดนแล้ว
มองว่า
ต้องให้ไม่ต้องเอาไว้เอาไว้
โอ้ โห มาเลยเอาเลย
นี่ครับ ปลากระสูบครับ ผลงานจาก Ristorap 5 เซนครับ เห็นไหม ครับเราจะทำการปล่อยไปก่อนนะครับปลากระสูบครับ นี่นักทอมครับมาช่วยพักฟื้นให้ครับไปแล้วครับ โอเคครับ
ไม่ใช่อะ
ตัวเดิมเปล่า
ไม่น่าใช่เบรกออนนี่เบรก
ครับตาทอมครับโดนอีกแล้วครับ ดู action คันครับ มองเกือบไม่เห็นนะครับมันมืดครับมันเป็นเวลาเย็นแล้วครับ
ท้อง
นี่ครับไหนโชว์ขึ้นมาดู เฮ้ยเหมือนตัวเดิมเลย
ไม่มีแผล
เบ็ดมันติดตรงนี้เอ้ยเบ็ดมันติดตรงเหงือก
เหงือกว่า
เอาขึ้นมาเอาถ่ายรูปก่อน โชว์ก่อนโชว์ก่อน1 2 3โอเคครับกระสูบตัวสวยเลยครับ จากฝีมือของน้าทอมครับ เอาครับตัวที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยไปก่อนนะครับ นี่ครับ กับสองตัวติดแล้วครับ น้าทอมครับอนุบาลปลาไอ้น้ำพันเหงือกครับแล้วก็จะปล่อยไปครับวันนี้เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเนื้อปลาเลยครับผมไม่ว่างทำครับ เราก็เลยต้องปล่อยครับแหมปลาดันมาฉวยดีด้วยครับวันนี้
โอเค
ปกติไม่เคยโดนฉวยนะครับ โอเคครับเขาขยับตัวแล้วครับ ไปแล้วครับ ครับผม
<laughs>
ขอบคุณครับ